สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เป็นประจำเช่นเคยทุกวันพุธนะคะ ก็พบกับรายการก้าวทันโรค วันนี้รายการของเราจะเริ่มรายการด้วยภาพยนตร์สารคดีสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องความนิยมของคนบางกลุ่ม นั่นก็คือความนิยมในการสักลายบนร่างกายค่ะ เพราะว่าเป็นที่ทราบกันแล้วว่าขณะนี้คนบางคนนั้นยังนิยมการสักลายบนร่างกายอยู่ ไม่เฉพาะคุณผู้ชายเท่านั้นนะคะเดี๋ยวนี้คุณผู้หญิงและชาวต่างประเทศก็หันมานิยมการสักลายบนร่างกายกันเป็นอย่างมาก เรามาชมภาพยนตร์สารคดีสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างศิลปะบนร่างกายด้วยการสักลายกันดีกว่านะคะ
ก้าวทันโรค เสนอช่วง สุขภาพกับผิวพรรณ
รอยสักเป็นศิลปะการสร้างลวดลายบนแผ่นหนังของมนุษย์ ซึ่งมีมาแต่โบราณกาลตั้งแต่สมัยกรีก โรมัน อียิปต์ และจีนโบราณ เป็นที่นิยมของทุกหมู่เหล่า และทุกเผ่าพันธุ์ในทุกๆส่วนของโลก โดยเฉพาะผู้ชาย ความเชื่อของการสักมีต่างๆกันไป ทั้งทางด้านความเชื่อทางไสยศาสตร์ การทรงเจ้าเข้าผี หรือความอยากเด่นอยากดังในกลุ่มอันธพาล มาเฟีย อาชญากร และคนคุก แต่ปัจจุบันยังมีคนอีกไม่น้อยที่พิสมัยรอยสัก และส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับความพอใจ เช่นบางคนอยากสักเพื่อให้มีเครื่องหมายหลายๆชนิด สักเพื่อให้มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ตำแหน่งที่นิยมก็คือ ที่สะดือ สะโพก และอวัยวะเพศ บางคนสักเพื่อแสดงความรู้สึก เช่นสักรูปหัวใจ ดอกไม้ ผู้หญิงเปลือย และรูปกามเทพแผลงศร บางคนสักเพื่อเน้นความงามด้านศิลปะ เป็นลวดลายต่างๆที่มีความหมายและสวยงาม หรืออาจสักด้วยความสนุกสนาน และเป็นแฟชั่น เช่นสักรูปผีเสื้อไว้บนหัวไหล่ ผู้หญิงก็มีบ้างที่นิยมการสัก โดยมากผู้นิยมรอยสัก มักประสงค์ให้ลายสักอยู่ในร่มผ้ามากที่สุด โดยเฉพาะบริเวณหลัง หน้าอก คอ ศีรษะ ไหล่ แขน ซี่โครง หน้า มือ และหัวเข่า สำหรับในเมืองไทย นิยมสักกันทางด้านไสยศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะการสักเป็นรูปหนุมาน รูปเสือ รูปใบลาน หรือการลงยันต์ ชื่อว่าทำให้อยู่ยงคงกระพัน หนังเหนียวแทงไม่เข้ายิงไม่ออก หรือเพื่อผลทางเมตตามหานิยม และเชื่อว่าเป็นเครื่องหมาย แสดงถึงความเป็นชายชาตรี การสักเป็นกระบวนการนำสารบางอย่างฝังลงไปในผิวหนัง โดยใช้วิธีจุ่มเข็มชุบสีแทงผิวหนัง สีก็ผ่านลงไปในรูเข็ม การสักแต่ละครั้ง ผู้สักจะรู้สึกเจ็บปวด จึงต้องมีความอดทน และมีความเชื่อมั่นสูงมาก สีที่นิยมใช้ในการสัก มักเป็นสีประเภทโลหะหนัก เช่นสีแดงจากสารปรอท สีน้ำตาลจากแร่เหล็ก สีเหลืองจากแคดเมียม เป็นต้น สารเหล่านี้อาจทำให้เกิดการแพ้ได้ เช่นสีเหลืองจากแคดเมียม มักเกิดปฏิกิริยาจากแสงแดด ทำให้เกิดอาการบวมแดงและคันเมื่อถูกแสงแดด ส่วนปฏิกิริยาจากรอยสักสีดำ ซึ่งชาวไทยนิยมสักกัน มักจะเกิดปฏิกิริยาได้น้อย เพราะใช้สีดำจากผงเขม่า อย่างไรก็ตามปัจจุบัน ได้มีผู้ใช้สีซึ่งไม่เกิดพิษ เพื่อที่จะพยายามหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงให้มากที่สุด การสักไม่ใช่เรื่องง่ายทีเดียวนัก ถ้าผู้สักไม่เชี่ยวชาญ เพราะการใช้เข็มแทงแต่ละครั้ง อาจจะทำให้ความลึกหนาบางไม่เท่ากัน ปัจจุบันมีการใช้เครื่องมือในการช่วยสัก ทำให้เข็มที่ปักลงไปให้ความลึกที่แน่นอนแม่นยำ สีจะอยู่ในระดับความลึกเดียวกันหมด แต่เมื่อสมปรารถนาทั้งผู้สักและผู้ถูกสักแล้ว ก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาอีก ถ้าหากบุคคลผู้นั้นเกิดอยากจะลบรอยสักขึ้นมา การสักแม้ว่าจะทำได้ยาก แต่ก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่การลบรอยสักต้องใช้เวลาเป็นเดือน ปัจจุบันมีวิธีการลบรอยสักหลายวิธี จะใช้วิธีใดขึ้นอยู่กับปริมาณของรอยสักที่มีและตำแหน่งที่เป็น เช่นการตัดผิวหนังออก การใช้กรดไนตริก หรือกรดซัลฟูริก ทำให้เกิดปฏิกิริยาอักเสบอย่างรุนแรง ทำให้มีการกำจัดรอยสักเหล่านี้ออกมาจากชั้นใต้ผิวหนัง การขัดผิว หรือการใช้แสงเลเซอร์ แต่อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีวิธีใดที่สามารถลบรอยสักออกได้หมดอย่างแท้จริง
ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการแพนคอสเมติก